จับไก่ได้แล้วนะคะ2ตัว อีกตัวหนึ่งมันหนีไปค่ะ แต่ว่าวันนี้ลูกไก่ตัวนี้ไม่ร้องเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนดูกระเพาะลูกไก่กันนะคะ
อ่ะ
กระเพาะลูกไก่คือตรงนี้นะคะ เราต้องลูบๆค่อยๆลูบมันลูบๆมัน ว่าถ้าลูบๆมันมันนิ่มนะคะแปลว่ามันกินข้าวไม่เยอะมากนะคะ
อ๋อแสดงว่ามันไม่อิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามันแข็งแข็งล่ะ
แปลว่ามันแบบกินแน่นๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ
กินอิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามันนิ่มๆอ่ะเราต้องทำยังไง
เราต้องป้อนอาหารมันนะคะ
เอาอาหารมาให้มันอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเก่งจัง อันดาเลี้ยงไก่เป็นไหม
เป็นค่ะ
อ่ะ แม่มันมาแล้วเอาปล่อยคืนแม่มันไปดีกว่าไหม
ไม่เอา
ทำไมล่ะคะสงสารมันเดี๋ยวมันตามแม่มันไม่ทัน
มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปคืนแม่มันก็ได้ค่ะ
แล้วตรงนี้กระเพาะมันแข็งหรือมันนิ่ม
นิ่มค่ะ
แสดงว่ามันยังหิวอยู่สิเดี๋ยวไปหาอาหารมาให้มัน ไป ไปไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูบีบอาหารให้มันก่อน
อ่ะตามไปดูนะคะอันดาจะพา ไปให้อาหาร ไก่
ยกไม่ขึ้น ยกให้หน่อย
โอ้ยในตะกร้านี่มันออกไข่ไว้เต็มเลย อุ้ยมีไก่ตายด้วยอ่ะตัวอะไรมากิน
ไม่ตายเหรอ
มันตายอยู่ในกรงมันอะ เดี๋ยวต้องเอาออกนะเนี่ย มันโดนอะไรไม่รู้อ่ะงูหรือเปล่า
งูหรือตัวเงินตัวทองนะ
อืมไหนอันนี้เป็นปลายข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เยอะมาก
เยอะเกินไปไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
เนาะมันกินไหม
กิน แล้วต้องไปบดข้าวให้มันก่อนนะคะ มันยังกินข้าวแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำยังไงดี ไหวไหมเนี่ย มันไม่ปล่อยลูกไก่ก่อนเหรอคะ
ตำเสร็จแล้วปล่อยให้มันไปกินในนี้ก่อนเลยนะ
จะไปตามมันนะคะเอามันหนีเลย
อุ้ย มันหนีแล้ว
<laughs> มันหนีแล้ว
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราไปจับ
เดี๋ยวไปจับใหม่อีกเหรอพอแล้วมั้งคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปจับใหม่
โอเคค่ะ
เราจะป้อนเราต้องป้อนลูกไก่นะคะเข้าไปในนั้นนะคะ